สวัสดีค่ะ พบกับข้าวฟ่างวีรินในรายการเสียงแห่งอนาคตนะคะ รายการนี้ค่ะจัดทำขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐรวมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ค่ะ เราจะพบกันนะคะทุกเช้าวันเสาร์ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเวทีที่จะเปิดกว้างให้กับเยาวชน ให้ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันค่ะ เพราะเสียงเล็กๆของเยาวชนไทยจะเป็นอีกหนึ่งพลังที่ยิ่งใหญ่ต่อไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะแน่นอนค่ะเห็นใส่ชุดแบบนี้ ชาวล้านนาล้านนาแบบนี้นะคะ แน่นอนก็ฟังยินอยู่ที่โรงเรียนหอพระจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ข้างในนะคะจะมีความพิเศษอย่างไรถึงต้องบอกต่อนะคะ ตามก็ฟังไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ปัจจุบันเราต้องยอมรับกันเลยนะคะว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากมายสำหรับนักเรียนก็ต้องตื่นตัวเพื่อให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่อย่างหลากหลาย ภายในเดือนสิงหาคมนี้ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประกาศแล้วว่าการสอบประเมิน พี ไอ เอส เอ สองพันสิบห้า หรือการสอบโครงการประเมินผลนักเรียนนานาชาติของประเทศสมาชิกองค์กร จะได้ใช้วิธีการสอบด้วยระบบออนไลน์ เพื่อยกระดับผลการสอบของเด็กไทยให้สูงขึ้นค่ะ ทำให้สถานศึกษาต่างๆต้องเตรียมความพร้อมให้นักเรียนรับมือกับการสอบดังกล่าวด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นการประเมินผลนักเรียนที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาในกลุ่มอายุ สิบห้า ปี ซึ่งจะเป็นการประเมินผลนักเรียนที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาในกลุ่มอายุ สิบห้า ปี และที่โรงเรียนหอพระวิทยาแห่งนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบออนไลน์ จัดทำคลังข้อสอบและดำเนินการสอบของโรงเรียนด้วยระบบออนไลน์ ไม่เว้นแม้แต่นักเรียนพิการที่เรียนร่วม ก็ทำข้อสอบออนไลน์กันแล้วค่ะ โอ้โห อ้าวอาจารย์เชิ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือน้องๆกำลังทำข้อสอบกันใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง อาจารย์เชิญค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ โห ตั้งอกตั้งใจกันหมดเลย อันนี้คือที่พูดถึงเอ่อคลังข้อสอบออนไลน์ใช่ไหมคะที่น้องๆทำอยู่
ครับ
หนูอยากทราบถึงที่มาที่ไปของเอ่อคลังข้อสอบออนไลน์อะค่ะ
ครับ เรื่องของคลังข้อสอบออนไลน์เนี่ยความจริงเราก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ
อืม
เราได้ซอฟต์แวร์สนับสนุนจากสปสมป สพฐนะครับ
ค่ะ
ให้มาดำเนินการโรงเรียนหอพระนี่ก็เป็นโรงเรียนที่นำร่องในเรื่องของการดำเนินการ ตอนนั้นก็หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือสสมปของจังหวัดเชียงใหม่ มีผอ.ศรีพันธ์เป็นประธาน
ค่ะ
ท่านพอนิตยาเนี่ยเป็นรองประธาน แล้วก็ผมเป็นเลขา ก็ดำเนินการจัดอบรมครูในกลุ่มสาระทุกกลุ่มสาระเป็นศูนย์พัฒนาวิชาการ
ค่ะ อืม
ทุกกลุ่มสาระอบรมที่โรงเรียนหอพระที่โรงเรียนวัฒโนที่โรงเรียนยุพราชที่โรงเรียนกาวีระวิทยาลัย
อืมค่ะ
และก็ที่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะครับห้าสัปดาห์ติดๆกันนะครับเราก็จะได้คลังข้อสอบเข้ามาได้คือได้ข้อสอบมาให้คุณครูได้ส่งข้อสอบเข้าผ่านศูนย์พัฒนาวิชาการของแต่ละวิชานะครับแล้วก็ส่งเข้ามาในขณะเดียวกันก็นอกจากทางเชียงใหม่แล้วทางแม่ฮ่องสอนเราก็ให้ความรู้แล้วก็อบรมนะครับโดยมีวิทยากรนะไปร่วมให้ความรู้ท่านอาจารย์พัฒนันกันทวงศ์ไปความรู้อบรมส่งเข้ามาในคลังข้อสอบของสพมสามสี่ปัจจุบันมีข้อสอบอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่น ข้อ
อืม
ครับ
แสนสามหมื่นข้อนี่คือรวมทุกวิชา
รวมทุกวิชา
ก็เยอะนะ
ทุกกลุ่มสาระนะครับ
ค่ะ และการสอบแบบคลังข้อสอบออนไลน์นี้มันดีกว่าการสอบแบบปกติธรรมดายังไงคะ
ครับเอาเรื่องของการสอบการสอบออนไลน์เนี่ยนักเรียนก็จะหนึ่งเรื่องของนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเห็นเลยว่าข้อสอบเป็นยังไงลอกกันไม่ได้นะครับมีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ดีคือหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของมี username password แต่ละคน
คือของแต่ละคนจะมี username password เป็นของตัวเองหมดเลย
อย่างที่ ของแต่ละคน username password ครับสองเข้าได้ครั้งเดียว
ค่ะ เข้าได้ครั้งเดียวคือคุณสามารถเข้าครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ถ้าคุณทำข้อสอบไม่เสร็จแล้วคุณออกไปก็จะไม่สามารถกลับ
เสร็จ จบ จบเลยครับ
คืออันนี้ป้องกันว่าถ้าน้องออกไปแอบดูอะไรกันไม่ได้และกลับมาเข้าไม่ได้แล้วอืมค่ะ
อ่าใช่ครับไม่ได้อย่างที่สามคือข้อสอบมีการแรนดอม
แรนดอมนี่หมายถึง
คือหมายถึงข้อสอบข้อเดียวกันแต่ว่าเป็นไงครับไปอยู่เป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามของแต่ละคนไม่เหมือ๋นกัน
ค่ะ อ อ คือสมมุติว่าถ้าน้องคนนี้ทำข้อสิบถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแต่ข้อสิบของน้องอีกคนนึงจะเป็นอีกหนึ่งคำถามและคือต่างกันคือป้องกัน
ช้อยก็ไม่เหมือนกัน ใช่อ่า ใช่อีกหนึ่งคำถามอยู่ในชุดเดียวกันนี่แหละครับหมุนกันไป
อืมป้องกันการลอก
ป้องกันการลอกการเนาะ
กันของน้องๆ ทุจริต
ใช่ครับใช่ครับกรณีอย่างนี้
อืมสุดยอดมากๆเลยอะ
ในอันนี้คือเรื่องของนักเรียนนักเรียนก็จะใช้อุปกรณ์สื่อสารของตัวเองในการสอบได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ปกครองก็สามารถรู้คะแนนนักเรียนรู้คะแนนได้ทันทีกดปุ๊บรู้คะแนนคุณครูล่ะคุณครูก็จะรู้รู้อะไรครับรู้คะแนนของเด็กตามมาตรฐานตัวชี้วัดว่าเด็กเรียนเรื่องนี้
อืม ค่ะ
นะเขาได้คะแนนเท่าไหร่ดีไม่ดีถ้าคะแนนไม่ดีก็ต้องพัฒนาต่อถ้าคะแนนที่ดีเราก็ส่งเสริมว่าเด็กเนี่ยต้องไปเรียนต่อในสาขานี้ในวิชานี้เนี่ยนะครับอันนี้คือรู้คะแนนคือจุดเด่นของมันเนี่ยอยู่ตรงที่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อสอบออนไลน์มีทั่วๆไป แต่จุดเด่นของอันนี้คือนักเรียนสอบแล้วรู้คะแนนตามมาตรฐานตัวชี้วัด หรือตามเรื่องที่นักเรียนได้เรียน เรียนเรื่องอะไรก็รู้คะแนนในส่วนนั้น
อืม
ผู้ปกครองก็ดูคะแนนได้ด้วยนะครับโรงเรียนก็สามารถติดตามการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ
ค่ะ อืม
และก็ประหยัดค่าใช้จ่าย มีหนำซ้ำยังอนุรักษ์พลังงานคือไม่ต้องใช้กระดาษเลย
อืม อืม
ครับ
ค่ะ อันนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงข้อสอบที่มีทั้งหมดตอนนี้แสนกว่าข้อ
ครับ
มีแสนกว่าข้อแล้วอะไรที่จะเป็นตัวชี้วัดให้เห็นถึงคุณภาพของข้อสอบ เราจะ
เออ นี่สิ อันนี้มาทางนี้ว่าทางนี้ให้ทางนี้ช่วยบ้าง
ค่ะให้ ให้ ค่ะทางนี้เลย
ช่วยบ้างช่วยบ้างครับ เชิญครับ
ค่ะ
ก็ปกติเนี่ยข้อสอบจะมีคุณภาพหรือไม่คุณภาพเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนด้วยกันหนึ่งถ้าเขาเป็นข้อสอบกลางข้อสอบมาตรฐาน
ค่ะ
เมื่อเขาออกข้อสอบมาแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ try out ก็คือเอาไปให้เด็กหลายๆโรงเรียนสอบขึ้นมาและหาค่าเฉลี่ยมาว่าคุณภาพค่า
ค่ะ
P ค่า R ค่าจำแนกมันอยู่ที่ตรงไหน อันนี้คือข้อสอบกลางระดับประเทศถูกไหมฮะ
อืม
แต่พอมาที่โรงเรียนแล้วเนี่ยข้อสอบนั้นนะอาจจะใช้ไม่ได้กับโรงเรียนนั้นก็ได้ เพราะคุณภาพของเด็กที่ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องทำชุดข้อสอบแล้วเอามาให้เด็ก try out สอบ แล้วเราจะเห็นกระบวนการที่สอบมาแล้วเราจะรู้ว่าข้อสอบข้อนี้มันเหมาะสมกับเด็กที่นี่หรือหรือเปล่า เพราะขณะเดียวกันข้อสอบข้อนี้ถ้าไปใช้อีกโรงเรียนหนึ่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะคุณภาพของเด็กต่างกันเยอะใช่ครับ
อืม ค่ะ ต่างกันอืม
เพราะงั้นจะถามว่าเราจะวัดอะไรล่ะ
อืม
ทุกวันนี้คือจริงเราบอกว่าเราจะวัดให้ให้ให้ผ่านตามมาตรฐานแกนกลางของประเทศ แต่ขณะเดียวกันคุณภาพที่มันเริ่มต้นมามันไม่เท่ากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสุดคือต้องหาให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
อืม
พอเราหาได้แล้วเรารู้แล้วเราจะเราจะไปตรงไหนต่อนะที่ผ่านมาเราเราไม่มีเครื่องมือที่จะบอกว่าเราอยู่ตรงไหน เราก็ได้แต่เอาตามกระบวนการวัดผลปกติวัดไป มันก็เลยเป็นปัญหาที่เราเราเจอกันไม่รู้จบจนทุกวันนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ในส่วนของอาจารย์นี่คืออาจารย์สอนวิชาอะไรอะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษงั้นให้อาจารย์ยกตัวอย่างการออกข้อสอบแบบคลังข้อสอบออนไลน์ในภาควิชาภาษาอังกฤษมั่งคะว่าเป็นยังไงคะ
อ๋อได้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องออกข้อสอบตามตัวชี้วัดก่อนนะคะ
ค่ะ
ตามมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ
อืม
แล้วจากนั้นเราก็เอามาดึงเข้าในคลังข้อสอบนะคะ
ค่ะ
คลังข้อสอบออนไลน์นี้นะคะ แล้วก็เราจะจับชุดทดสอบอะค่ะ
อืม
แล้วก็ดึงนำเข้ามา มีสองอย่างคือ อ่า นำเข้ามาเป็นทั้งหมดเลย หรือว่านำเข้าทีละข้อ หรือว่านำจากที่เราเก็บไว้ก็ได้ค่ะ เวลาเราทำข้อสอบนะคะ
อืม ค่ะ
เรา เรา เราลงไว้แล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปดึงมาจากข้อสอบของเราตามตัวชี้วัดเลยค่ะ
อืม อ๋อโอ้โฮวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสามท่านมากๆเลยค่ะ
ครับ
ที่มาให้ความรู้นะคะกับรายการค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็ฟังอยู่กับน้องๆทั้งห้าคนนะคะที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการสอบออนไลน์ค่ะเดี๋ยวเรามาถามน้องๆกันว่าตอนที่สอบออนไลน์เนี่ยตื่นเต้นไหมครับ
ก็ครั้งแรกนะครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนครับผม
อืม ถามทางนี้บ้างก่อนที่เราจะสอบออนไลน์จริงๆเราตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะแล้วมีการเตรียมตัวก่อนสอบไหม
ตื่นเต้น ก็ มีบ้างฮะแต่ว่าตอนที่จะสอนออนไลน์เรารู้ว่าจะสอนออนไลน์แต่ว่าเราเราก็ยังยังไม่ค่อยพร้อมก็เลยก็เลยตื่นเต้นนะฮะ
เออเอายกตัวอย่างกิจกรรมที่เราทำก่อนสอบให้พี่ฟังสักหนึ่งอย่างได้ไหมเราทำอะไรกัน
ก็
นอกจากอ่านหนังสือ
อืม ก็เล่นเฉพาะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าทำอะไรที่เราถนัดนะครับก็เล่นเหมือน เป็น social network เน็ต network ครับ
Social network
<laughs> พอดีลิ้นมันพันกันนิดหน่อยครับ
<laughs> แล้วยากไหมตอนสอบเนี่ย
ก็ไม่ยากครับ ตอนนี้ก็เข้าถึงได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็โดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับ การสอบออนไลน์
อืม
ก็เป็นการดึงศักยภาพที่เราไม่เคยได้ใช้มาก่อนออกมาครับ
โอ้ งั้นเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะให้พวกเราเนี่ยสาธิต ตอนเหมือนว่าเรากำลังสอบจริงเลยเอางี้ดีกว่า คือสาธิตแต่พวกเราต้องตั้งใจเพราะพี่จะให้ห้าคนเนี่ยแข่งกันว่าใครจะมีคะแนนเยอะที่สุดโอเคไหม
โอเค
โอ
โอ
ครับ
เคนะแต่ก่อนไปสอบได้ข่าวว่าเราร้องเพลงเก่ง
เคครับ ครับ
ใช่ไหม
ก็ <laughs> ร้องพอได้ครับผม
งั้นงั้นพี่ให้เราร้องเพื่อเป็นการ relax ก่อนจะไปสอบจริงไง
ครับ
เดี๋ยวให้ร้องเพลงสักหนึ่งเพลงเอาร้องเพลงคู่กับพี่ก็ได้
ครับ
โอเคไหมอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ครับ
จะร้องเพลงอะไรครับ
จูบเย้ยจันทร์ครับ
อ่ะมาเลยค่ะอ่ะดนตรีมีไหม เอานิ่งเลย
มีครับ มีครับ มี มีครับ
<laughs> กองเกิงไม่ตีกันเหรอนั่งเฉยๆทำอะไรล่ะ
อ่ะอย่าง อ่ะครับพี่ครับผมผมจะเริ่มร้องเดี๋ยวคนนี้จะตีกลองให้ครับ
อ่ะโอเคมีกองเอาสามสี่
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมห้ันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
โอ น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไปซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กา
โอ้ย
ฬสินธุ์
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน
เอ่อพี่ครับ
น้องฮะ
อ่าอันนี้มันคนละเพลงกันแล้ว
คือพี่ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งอะเอางี้ไปดูน้องๆสาธิตการสอบเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะข้าวฟ่างก็อยู่กับน้องๆทั้งห้าคนนะคะแล้วตอนนี้น้องๆก็พร้อมแล้วนะคะที่จะสอบออนไลน์สู้ไหมคะ
สู้ครับ
เสียงอ่อยมากเลยอะสู้ไหมคะ
สู้ครับ
เอ อเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะให้แข่งกันห้าคนไหวไหม
ไหวครับ
ไหวครับ
ไหวเนาะเสียงอ่อยอีกแล้วอะไหวไหม
ไหวครับ
เออในนี้มีตัวเก่งไหมใครเป็นตัวเก่ง
ไม่มีครับ
ไม่มี
ทุกคนศักยภาพเท่าเทียมกันครับ
เอ อ พี่อยากฟังอะว่าตอนเราสอบอะเรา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 ใช้ฟังใช่ไหมครับอยากอยากฟังอะเปิดให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหม
ครับผม
เดี๋ยวอันนี้คือแผ่นมันตกร่องหรือว่าอะไรครับ
ไม่ฮะเป็น
อันนี้คือเราฟังอย่างนี้จริงๆเลยเหรอ
ครับฟังอย่างนี้จริงๆครับ
จริงเหรองั้นแปลให้ฟังได้ไหมอยากรู้ว่าเราฟังรู้เรื่องได้ไงอะ
ครับผม ครับผม อ่างั้นเอาทีเอาทีละบรรทัดเลย
เอาเอาอีกที เอาแปล
สอบครั้งที่หนึ่งครับ คะแนนเต็ม คะแนนเต็มยี่สิบใช่ไหมฮะแล้วก็
เออ
ข้อสอบทั้งหมดสิบข้อ
เออนี่ไงถูกด้วยอะ
ตอบถูก แปดครับแปดแปดข้อ
เออ
ได้คะแนน สิบสิบหกคะแนนฮะ คิดเป็นร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ เราฟังรู้เรื่องได้ยังไงอะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ามันมันเป็นความเคยชินมาอยู่แล้วครับเพราะพอดีเรียนมาตั้งแต่อ่าอนุบาลฮะครับผม
ค่ะแล้วคนที่สอบนะคะห้าคนนี่คือคนนี้เป็นคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดด้วยใช่หรือเปล่า
อ๋อกับอ่าเรวัตอีกคนหนึ่งครับครับผม
กับน้องเรวัตอีกหนึ่งคนแล้วก็กับเราใช่ไหมโห
ครับผม ครับผม
คิดเป็นร้อยละแปดสิบแปลว่าคะแนนเต็มยี่สิบเราได้ไปสิบหกคะแนน
ครับผม ครับผม
แล้วก็ฟังเร็วๆแบบนี้ด้วย
ครับผม
สุดยอดมากๆเอาล่ะคุณผู้ชมพี่สักอยากรู้แล้วว่าหลังจากสอบเสร็จแล้วนะคะเขาจะมีการประเมินผลการเรียนของน้องๆเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์กันค่ะว่ามีการประเมินผลการเรียนยังไงบ้างค่ะหลังจากที่น้องๆเขาสอบเสร็จแล้วผลการเรียนของน้องๆเขาเนี่ยมาเป็นตัวชี้วัดในศักยภาพของน้องๆเขาได้อย่างไรบ้างคะ
โดยโดยตามการศึกษาแห่งชาติเนี่ยในทุกระดับวิชาต่างๆจะมีมาตรฐานตัวชี้วัดกำกับเอาไว้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทุกท่านจะต้องสอนและออกข้อสอบตามมาตรฐานตัวชี้วัด เมื่ออาจารย์สอบออกข้อสอบตามมาตรฐานตัวชี้วัดแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อเด็กไปสอบมันก็จะส่งผลไว้เห็นว่ามาตรฐานตัวชี้วัดนั้นเนี่ยสัมฤทธิ์ผลทางการศึกษาไหมซึ่งในในในการที่เราจะดูเราจะดูผลที่แปลออกมาว่า
อืม
เด็กคนนี้ผ่านมาตรฐานตัวชี้วัดในวิชาต่างๆของตัวเองหรือเปล่านะครับซึ่งหลังจากสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีในระบบก็จะมี รายงานที่ออกมาให้เห็นว่า
อื ม
น้องคนนี้ สอบมาแล้ว ไม่ใช่ดูแค่คะแนนตัวเลขเฉยๆจะบอกมาด้วยว่าในมาตรฐานตัวชี้วัดตัวนี้เขาทำได้ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันจะส่งผลออกมาจะจนถึงว่า วิธีการสอนของอาจารย์เป็นยังไง
อืม
เด็กใส่ใจหรือไม่ใส่ใจนะฮะอันนี้ก็จะออกมาเพราะฉะนั้นในตัวนี้เองเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมาดู
ค่ะ อืม
จากรายงานนี้ขึ้นมานะครับ โดยอย่างเช่นตัวคะแนนเฉลี่ยต่างๆ หรือคะแนนสอบที่เรียงตามลำดับ ตามวิชานั้นๆนะฮะอย่างตัวนี้คือ ลำดับคะแนนก็หมายว่าเด็กที่สอบออกมา คะแนนที่เขาสอบได้อยู่เท่าไหร่ในลำดับชั้นเท่าไหร่ได้คะแนนเท่าไหร่เป็นลำดับเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์จากกำหนดสอบเท่าไหร่นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะดูคะแนนรายบุคคล
ค่ะ
นะฮะออกมาเลยว่าเด็กคนนี้ได้คะแนนเต็มเท่าไหร่สูงสุดต่ำสุดเฉลี่ยเท่าไหร่เป็นลำดับที่เท่าไหร่ของการสอบทั้งหมด
อืม โอ้โฮ
นะครับ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยเรายังสามารถที่จะบอกด้วยว่าแบบทดสอบที่ ที่ทำออกมาเนี่ย ของเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาตกมาตรฐานตัวชี้วัดไหน
ค่ะ
นะฮะเราก็จะไปเลยว่าเด็กคนนี้ นะ ปรากฏว่าข้อสอบชุดนี้ออกมาทั้งหมดเท่านี้มาตรฐานนะครับมีสองสาระ
ค่ะ อ
สาระที่หนึ่งมีสามมาตรฐานสาระที่สองมีอีก
ืม
นะฮะสี่มาตรฐาน ในจำนวนข้อสอบเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าสาระไหนที่
ค่ะ
เด็กทำได้ทำไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่อันนี้คือต่ำกว่าเกณฑ์
โอ้โฮ
นะฮะแต่ถ้า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือหมายว่าเกณฑ์เขาผ่านในตัวชี้วัดนั้นเราก็จะข้อมูลตัวนี้มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ในในในส่วนตรงนี้พอเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราก็จะเห็น จะเห็น วิเคราะห์ของแบบทดสอบมาเพราะว่าเราเราจะต้องดูก่อนว่าที่เด็กทำข้อสอบมาแล้วเนี่ยที่ทำเขาทำได้ทำไม่ได้เพราะอะไรเราก็ต้องมาดูที่ตัวข้อสอบก่อนนะฮะในตัวข้อสอบเองเนี่ยก็จะบอกออกมาว่า ผลวิเคราะห์ข้อสอบตัวนี้เป็นยังไงแล้วเราก็จะมาดูในแต่ละข้อข้อสอบเลย
อ
นะครับอย่างข้อนี้ข้อืที่หนึ่งเรายกตัวอย่างขึ้นมานะฮะ
ม
ตอนนี้เด็กตอบผิดตั้ง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำไม
ในข้อนี้ใช่ไหมคะ
ในข้อนี้ครับ
อืม
เราก็มาดูที่ตัวข้อสอบคนนั้นในนี้เองก็จะโชว์มาเลยว่า
โอ้โฮ
ข้อสอบช้อยที่ถูกเนี่ยคือข้อกอข้อหนึ่งเนี่ยปรากฏเด็กตอบถูกแค่
ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ปรากฏว่าตอบผิด
อืม
ซะส่วนใหญ่นะฮะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าข้อสอบข้อนี้ ทำไมเด็กตอบผิด
ค่ะ คือก็สามารถลงลึกไปได้ถึงครูผู้สอนเลย
ใช่ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นออกมานะครับเพราะงั้น อ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็เราก็สามารถที่จะให้ครูผู้สอนเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะ ดูใช่ครับคือคือตรงนี้ฮะในข้อสอบแต่ละชุดเนี่ยเมื่อเมื่อสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจึงมีรายงานสำหรับครูผู้สอนขึ้นมา
เน้น อืม อ๋อโอ้โฮ
ก็คือรวบรวม ว่าสิ่งที่ผมพูดกี้เนี้ยอยู่ในรายงานหนึ่งชิ้น
ค่ะ อืม
ในรายงานตัวนี้ก็จะบอกเลยว่าข้อสอบที่อาจารย์ออกมาเนี่ยอยู่มาตรฐานในกี่ข้อนะครับสอบวันที่เท่าไหร่ถูกนำสอบกี่ครั้งถูกกี่ครั้งตอบถูกผิดครั้งเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อยู่มาตรฐานตัวชี้วัดไหนนะอันไหนถูกเพื่อครูจะได้เอาไป
โอ้โฮ แก้ไข
แก้ไขต่อ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือ ในรายงานของมันนะครับส่วนในในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันมีส่วนที่ ที่บอกว่าจริงๆมันเป็น เรียกว่าอะไรฮะ มันเป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ว่าข้อมูลเรายังยังไม่ครบหนึ่งปีการศึกษานะครับ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของวิเคราะห์ วิชาคะแนนเด็กในกลุ่มสาระ
ในกลุ่มสาระ
ในในในเด็กของแต่ละคนด้วยซ้ำไปนะฮะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่า เราอยากรู้ว่าเด็กคนนี้หัวเขาหัวเขาไปอยู่ทางด้านไหน นะฮะ
โอ้สามารถเช็คได้ตามรายบุคคลเลยได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับว่าว่าว่าเขาคะแนนที่ออกมาในแต่ละของเขาเนี่ย
โอ้
หัวเขาอยู่อยู่ที่
ยังไม่พูด
แล้วเราจะมีคะแนนที่ขึ้นออกมาให้เห็นเลยว่าในในวิชากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
น้องคนนี้ เก่งทางด้านไหนเก่งฟิสิกส์เคมีชีวะออกมา
ค่ะ
และขณะเดียวกันมันก็จะมีที่ตัวต่อยอดก็คือในแปดกลุ่มสาระก็จะออกมาเลยว่าเด็กคนนี้หัวเขาไปทางวิทย์ทางศิลป์
ค่ะ
เพื่อที่แนะแนวก็จะใช้เป็นเครื่องมือในการแนะแนวเด็กต่อไปไปแนวก่อน
แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวชี้นำทางในการศึกษาต่อไปด้วยในอนาคต
ใช่ครับถูกต้องครับนี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรา
ค่ะ
เราเราช่วยเหลือเด็กได้ทันท่วงทีไม่ใช่รอจนกระทั่งเด็ก
อืม ค่ะ
สอบเสร็จไปแล้วแล้วพลาดไปแล้วเรามาตามแก้ทีหลังลำบากกว่านะครับผม
ค่ะ
การทำข้อสอบแบบกระดาษนะคะ เพื่อนๆในห้องจะรู้สึกเบื่อค่ะ แล้วก็ง่วงนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่ไม่รีบร้อนใจเย็นอ่านข้อสอบไปก็แบบน่าเบื่อค่ะ บางคนก็เห็นเขาฟุกหลับก่อนแล้วค่อยลุกมาทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาเราทำใน ข้อสอบแบบออนไลน์นะคะ เราก็จะรู้สึกกระตือรือร้นตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ ว่าไอ้แบบเวลาจะหมดเราต้องรีบทำหน่อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตั้งใจด้วยคะแนนจะได้ออกมาดีกลัวน้อยกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเกรดมันจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประโยชน์ของการสอบออนไลน์นะคะ เราสามารถรู้ผลทันทีเวลาที่สอบ เมื่อข้อสอบออกมาพ่อแม่สามารถดูได้ ถ้าเราไม่กล้าบอกพ่อแม่ พ่อแม่ก็สามารถเข้าไปดูของเราได้
ข้อดีของการสอบออนไลน์นะคะ คือประหยัดกระดาษและรู้ผลหลังการสอบได้เลยค่ะ เพราะว่าเราส่งผลสอบไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรู้ผลทันทีค่ะ
ประโยชน์ของการสอบออนไลน์นะคะลอกกันไม่ได้ เพราะว่าแต่ละเครื่องข้อสอบไม่เหมือนกันค่ะ สลับข้อทุกช้อย นี่จ้ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเขาฟังอยู่กับท่านผอณรงค์มงคลนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากถามผอเกี่ยวกับการส่งเสริมและสนับสนุนการสอบแบบออนไลน์ค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการส่งเสริมสนับสนุนการสอบแบบออนไลน์ของโรงเรียนหอพระ
ค่ะ
ก็ขอเท้าความเกี่ยวกับเรื่อง โรงเรียนหอพระ
อืม
ได้รับสนับสนุนโครงการห้องเรียนไร้พรมแดน
ค่ะ
คือจากสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย
ค่ะ
เมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับในห้องเรียนไร้พรมแดนเนี่ยจะมีคลังทฤษฎีความรู้และก็ไร้พรมแดน โดยที่สำนัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสี่
ค่ะ อืม
ได้ขยายผลในการจัดอบรมในการทำข้อสอบ
อืม ค่ะ
โดยการให้ อบรมครูทั้ง สำนักงานเขตพื้นที่สามสิบสี่
อืม
สี่สิบสองโรง
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน นะครับหลังจากที่ทำคลังข้อสอบเสร็จก็มาสอบอบรมถึงเรื่องการจัดชุดข้อสอบ
ค่ะ
ที่จะมาพร้อมที่จะสอบ คุณครูทั้งหมดก็ได้ลงทั้งทุกกลุ่มสาระได้มาอบรม ด้วยเหตุที่ว่า โรงเรียนหอพระมีความพร้อมทางด้านบุคลากร
ค่ะงี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนที่นำร่อง
ใช่ครับโรงเรียนหอพระถึงเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนำร่องเมื่อมีความพร้อมทางด้านบุคลากรผอ.ก็มีนโยบายขึ้นมา
ค่ะ
โดยมีการประชุมกับทางฝ่ายทีมงานของวิชาการ
ค่ะ
และประชุมทางกลุ่มหัวหน้ากลุ่มสาระ เรามีความพร้อมเราจะสอบแบบออนไลน์ นะลำดับแรกนี้ผอ.ก็ใช้ ใช้กลุ่มสาระเดียวก็คือกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี พอกลุ่มสาระ การงานอาชีพเทคโนโลยี ได้ผลในหนึ่งภาคเรียนเราก็ขยายผลก็มาประชุมกันอีก ประชุมจากสรุปผลจากกลุ่มสาระการงานอาชีพแล้วมาประชุมกันว่าเราควรจะทำยังไงดี ทั้งโรงเรียนก็มีมติว่าเอาเราควรจะ ขยายผลเป็นสอบออนไลน์ทั้งโรงเรียน
อืม
นะพอปีการศึกษาต่อมาโรงเรียนเราก็ใช้ สอบออนไลน์ทั้งกลางภาคและก็ปลายภาค
ค่ะแล้วถ้าพูดถึงนักเรียนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะคะผอ
เน้นของศตวรรษตามนโยบายของสพฐนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ทางด้าน ไอ ซี ที นอกจาก ไอ ซี ที แล้วการเรียนรู้ทางด้านการคิดวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับการเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน
ค่ะแล้วถ้าพูดถึงระบบ ไอ ซี ที ในนักเรียนยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
การเรียนการสอนก็เปลี่ยนไปยุคปัจจุบันนี้สมัยก่อนนี้ครูจะเป็นผู้บอกให้นักเรียน
ค่ะ
ยุคปัจจุบันนี้ครูเป็นผู้สนับสนุน
อืม
ครูเป็นผู้จัดหาบรรณานุกรมจัดหา เนื้อหาสาระที่ว่าเด็กจะไปค้นคว้าอะไรอย่างไร
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วการสอบแบบออนไลน์นี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนะคะในโครงการห้องเรียนไร้พรมแดนค่ะยังไงนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านผอนะคะที่มาให้ข้อมูลกับพวกเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมคะสำหรับกิจกรรมดีๆวันนี้ที่ข้าวฟ่างได้พามานะคะยังไงก็แล้วแต่ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมากๆเลยนะคะที่ให้เราได้มาเห็นกิจกรรมดีๆแบบนี้ของน้องๆค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีคำติชมรายการค่ะสามารถส่งไปรษณียบัตรนะคะหรือว่าจดหมายค่ะมาได้ทั้งที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะทางรายการจะมีเสื้อยืดให้ทั้งหมดสิบตัวนะคะสำหรับผู้โชคดีสิบท่านแรกค่ะครั้งหน้าค่ะอย่าลืมติดตามนะคะข้าวฟ่างจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆที่ไหนห้ามพลาดค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ